ไม่ได้เวอร์เนี่ย8 คิวเลยเนี่ยนั่งเรืออย่างเดียวโคตรแรง
หมอพ่ออ่ะโดนตีในโง่โดนตีในโง่
ก็มาเนี่ยครับไม่ได้พอหรอก
นี่โดนโชนไหมโดนตรงกระทิงกูชนไปที่บ้านเลี้ยงกระทิงเป็นเปล่าบ้านเลี้ยงกระทิงเปล่า
เราใช้
นี่ตายไปที่กระจอก
ไม่สนหรอกแต่ที่หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเคนยังไม่เคยเห็นตีตัวเบสเลยใช่ไหมตัวนั้น
เออเดี๋ยวได้เจอกูไอ้เหี้ย
เออเคนเดี๋ยวไม่ได้เจอ
มาเลยครับเดี๋ยวหักกระดูกให้ดู
กูก็เราใช้ไงไอ้เหี้ย
เนี่ยย้อนมาขึ้นเรือเลย
ครับ
เออเดี๋ยวไปว่างใช่ไหม
ว่างอยู่ที่หนึ่ง
เนี่ย skill ว่าวเลยวะสวัสดีใส่มันดิ
บ้านแตก
ยกเลิก skill มันใช้ skill ไม่ได้แล้วใช้ skill ไม่ได้
สวยสวยสวย
เฮ้ยเหี้ยอยู่
มันใช้ skill ไม่ได้กูบอกแล้วตอนนี้มันใช้ได้แล้วตอนนี้มันใช้ได้
หนีก็หนีไม่พ้นหรอกก็มาดิ
ใช้ได้แล้ว
อยู่เลย
โอ้ยละไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียพันฟันกูไอ้สัส
ไม่ใช่ไอ้สัตว์กูตายเว้ยไอ้กู
ไอ้เฮียนี้เล่นตัวนี้โหดนะไอ้สัตว์
I'm looking right at an enemy soldier.
เฮ้ยโอ้โหได้คิวโคตรไกล
ก็ตายไปเหี้ยตัวนั้นโหด
300 เมตรมั้งน่ะ
ระเบิดแน่ไอ้เหี้ยมาเพชรกูไปเจอกับมึงดีกว่าเรือใช่ไหมว่างใช่ไหม
เต็มแล้วเมื่อกี้ยังไม่เต็ม
คิริซุงะคิสรุเนี่ยคิริซุงะเฮีย
คือพิซโน่เหรอ
ไม่ใช่
วันนั้นเมลมันเล่นแล้วนะที่มันผู้ประกาศข่าวมันเล่นอะไรนะหรือมัน
หาไม่เจอดิหาไม่เจอดิเดินหาดิ
อ่ะไม่ได้เอามึงครับ
สภาพไม่ได้ออกมึงเดินหายาว
Enemy soldier.
เลยขี่โชว์นี่นี่เห็นว่าโดนฟ้า
โอ้ย
Enemy soldier sighted.
เรียบร้อยตายไป
ฝั่งเรามีเรือไม่โคตรโกงมัน spot ให้ได้ด้วย
Careful, enemy soldier.
spot ได้รัวๆเลย
เฮ้ยติดอะไรเนี่ยเอาเหี้ย
reload ครับ
มานี่มานี่มามานี่สัตว์จะเอากูเหรอ
ยืนเด่นเลยนะยืนเด่นเลยนะ
ถ้าสมมติกูเล่นนี่คอมไอเคมันจะไหวไหมตัวเหี้ย
มาเลยครับ
เขาไม่กลัวเบสเอาดิ
นี่ขยับไม่ได้เลย
เฮ้ย
กูจริง
เราใช้ปืนใหญ่บนเรือยิงเครื่องบิน
น่าจะขยับไม่ได้อะคอยพันขยับได้ไหม
ไม่รู้อะ
เจอไปที่แตกสองขยับไม่ได้ไม่รู้ตอนนี้ที่หนึ่งอยู่อะ
อยากเห็น reaction ไปแล้วอะ
ยังอะเก็บยา
มาดิมาดิมาดิเก็บยาวเก็บยาวแล้วเก็บยาวตายไปเก็บยาวตาย
ไอ้เบสอยากเห็น reaction แบบเบส
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ขี้เสือกว่ะไอ้สัตว์กูใส่ไอ้เหี้ยนี่คนแรกแน่เนาะ
เรียบร้อยเคน
เรียบร้อยเหี้ยอะไร มาดิตัดไอ้เฮียนี้ใช่ไหมคริสตาลุคริสตาลุเหรอ เรียบร้อยมาดิ
ไม่เห็นแล้วเนี่ย
ไปแล้วมันวิ่งไล่กูตัววิ่งไล่กูไอ้เหี้ย
เฮียก่อน
ตัววิ่งไล่กูไอ้เหี้ย
โอ้เรียบร้อยเฮียก่อนโดนขังไอ้สัตว์
เรียบร้อยเคนดู
คุยอะไรก่อน มาใส่มาดิใส่มาดิไอ้สัตว์มาดิ
โอเคไม่กลัวอะไร
เฮ้ยแต่มันเหมือนมันลื่นขึ้นใช่ไหมหรือว่ามันไงวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่เป็นไรเลยไอ้เหี้ย
เออ เอาแตกแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยแต้มมันขึ้นมาแล้วว่ะไอ้สัตว์เจอกูแน่แต้มขึ้นหรอไอ้เหี้ยแต้มขึ้นเดี๋ยวมึงได้กลับไปอยู่ที่เดิมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันหรือว่ากู
มาดิมาดิ
ไม่ได้กดใช้พร้อมกันวันนี้กูสงสารกูเลยไม่ใช้พร้อมกัน
เฮ้ยแล้วมึงเอาไฟมาติดกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แม่งไฟลุกแล้วแม่งวิ่งมาหากูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคิสรู้แม่งคิดเสือกที่หมายเลยเหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่คิสรู้ไอ้สัตว์รอไว้ก่อนเถอะไอ้เหี้ย
โคตรโหด
ไอ้สัตว์คิสรู้เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยเอากูคนแรกใช่ไหมไอ้สัตว์ได้คิสรู้
Protect the objective.
คิดว่าเขาซาวูดไหม
ขอโทษเพื่อน
ไม่ตายโอเค
ยิงไม่โดนกู
ไม่หัวมันแม่นไม่ตาย
โดนชนเลย
สัตว์คิสรู้ไอ้เหี้ยมานี่มานี่มา
เกิดตรงหน้าก็โดนตีไปเลย นี่นี่ตี
มึงเล่นเรือยาว
เจอไปคิสรู้ไอ้สัตว์เจอไปคิสรู้ไอ้เหี้ย
ยังไม่เห็นศัตรูเลยเห็นละ ระยะไกลมาก
3 2 1
ก็มีโอกาสยิงโดน
อย่าได้กระสุนว่ะ
เดี๋ยวอะไรเข็ด เอาไม่ใช่มึง
เนี่ยครับ
ใครวะ
เพื่อนอีกคนนึง
อ๋อไม่บอลเอเคคนโง่เลย
มึงฆ่าไป12ตัวเลยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเป็นคนร้องเล่นตอนนี้แล้วเก่งเกิน
มันไม่ได้โหดขนาดนั้นครับ
เล่นเรือเครื่องบินดีกว่า
ก็12คนอ่ะฆ่าไป12ตัวพวกกระจอก
ไม่รู้ว่าครับ
โอ้ยได้คิว
แต่เมื่อกี้มึงไม่ได้แหลกเลยใช่ไหมพัน
5คิวนะ
ไม่แหลกเหี้ยอะไรเลยกูก็ไม่แหลกเหี้ยอะไรสักอย่าง
กูก็ไม่ได้แหลกเลย
We're protecting the
จะไปกินน้ำอ่ะไอ้เหี้ยนั่นออกแล้วเดี๋ยวพวกเราแล้วอีกคนนึง
ดีแล้วไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
เกือบโดน
หรือคนมันน้อยไม่รู้ hitbox มันเลยไม่อันนี้เว้ยมันเลยแบบไม่มีใครแตก ก็แบบคนเยอะใช่ไหมมันโดนแล้วมันก็จะแบบ อันนั้นอ่ะ
ตุ้มตุ้มตุ้มอะไรอันใช่ไหม
เออ กินน้ำอ่ะ
คุยอะไรเหี้ยนี่ไอ้สัตว์ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
เราจะได้จุด
เฮ้ยตัวขี้เสือกมาไอ้เคนเอาดิ
ไม้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์ โอ้
เรือลำใหญ่โคตร
จ้าเอ๋ไวเปอร์
แล้วเครื่องบินมันพังแล้ว
หนีอย่างหมาเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยมันจะหนีมันจะหนี
หนีบ้างหนีบ้าง
เหี้ยมันยุกูไอ้เพชร
Capture. That objective. Capture it. Capture the objective.
เฮียนี่เฮียอะไรสีม่วงอะไรสีม่วงอะไร หนีไปไหนหนีไปไหน
ยิงมัน ยิงเครื่องบินมันเครื่องบินมันจะพังแล้ว
ผมแค่ตัวเดียวยังเอาไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้เคน
โอ้ยเฮียมันบล็อกได้ไวะไอ้สัตว์เบื่อ อย่างมึงดูดิมันบล็อกอ่ะไอ้สัตว์ เรียบร้อยเฮียเบส มันตอดมึงนะตอดมึงตอดมึงเหรอ เฮ้ย
มึงต้องมาโดนกูด้วยไหน
เรียบร้อย
I can see one of their soldiers.
ตายไป
ก็ตายไปเหี้ย
คิดว่าบินเฟี้ยวเหรอคิดว่าบินเฟี้ยวเหรอไอ้สัตว์คิดว่าบินเฟี้ยวเหรอ
แต่จริงก็มาเลยครับ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เฮียนี่จะฆ่ากู
เอื้อโอ้โห
เบสมันจะเอามึงวะไอ้สัตว์ จะเอามึงเหรอ
Sighted. An enemy soldier.
ไอ้ เฮียมันจะเอามึงไอ้เฮียเนี่ย
กูคนเดียวเลย
โหเฮียมันก็เล็งกูเลยดิฟไชนิดแมนเนี่ยไอ้สัตว์ มันได้เก่งเฮียอะไรหรอก เฮ้ย
ไอ้โดนไฟกูไอ้เหี้ย
Keep this objective ours.
ซี โปมาเซ
ไอ้เหี้ยไปเดี๋ยวสวนกันไอ้สัตว์
อานิซูนิตาลิมาซาลิกามอตาลิกานาลิกาโซ
ไอ้เหี้ยแล้วไม่เห็นคนเลย
มันได้ไชนีสไชนีสไชนีส ไชนีสเหรอชื่อจีนเหรอตายไหม เดี๋ยวเฮียใครสู้กันสองคนนะข้างบนอ่ะ
One of their soldiers.
ก็เก็บตัวฟรีไอ้เหี้ย
Spotted a soldier.
โดนกูต่อย
อุ้ยแรงเกิน
I'm looking right at an enemy soldier.
ว้าดีแล้ว
วาย
โอ้
I can see one of their soldiers. Yeah, that's an enemy boat.
โอ้ยเหี้ยอะไรเป็นเส้นเลยเพชร
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเหี้ยอะไรไม่เข้าหัวกูเต็ม
กลัวอะไรอ่ะเบส
แค่ต้องอุ่งสูงกว่า
ตาย
เออต้องเครื่องบิน fighter เนี่ยว่ะที่กูชอบเล่นอะ เออนี่ไงเหี้ยกูแม่งไปเล่นเครื่องบินอื่นตั้งนาน นี่หาดกว่าเยอะ
นี่โคตรแม่นเรียบร้อย เรือพิฆาตระเบิด
เอาเฮ้ย โอ้โห แต่นานๆทีเล่นเครื่องบินเอาเครื่องบินไปตกอีกยอด
โอ้ เปลี่ยนครับพ่อมึงอ่ะไอเวน
คิดว่าเขาจริงจังไหม
จังเลย
มาไอ้เหี้ยนี่มันเจอกูหน่อยดิ
ประมาณนี้ไอ้จี ไอ้เชี่ยไม่ต้องไปว่ามันใช่ไหมเคน
Careful! Enemy soldier!
ไม่รู้ครับ มาดิไอ้ชา มาแล้ว
เฮ้ย
นี่แล้ว
เหรอไอ้เหี้ยป้อมปืนอ่ะเสร็จกูไอ้สัตว์
ไม่โดนเว้ยเบส
Sighted! An enemy soldier!
ตื้อดื้อตื้อ ไอ้เหี้ยมีดาบของอุจิฮะมาดาระด้วยวะ
โคตรเยอะ
อุจิฮะมาดาระไอ้สัตว์
อุชิฮะมาดาระ
เออเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้า
เว้ยฟันทับพ่อ
ปืนพังอีกแล้ว
Objective must be protected.
หัวเส้นด่านเกิดด่านหน่อยเป็นด่านเราอะ
แม่น
We've got to capture the position. We've got to capture the objective.
ไอ้เป็นเครื่องบินเอ้ยเรือไหมมึงขับเรือแล้วน่ะที่มันใกล้พังอะ
เออเรือจะพังละ
อ๋อคุณนึกว่าเรือใหญ่ตรงฐานเราแม่งไม่ใช่ก็เป็นเรือนี่ดีกว่า
ตอนนี้เราโดนป้อมปืนใหญ่จากฐาน F เอ้ยฐาน E ยิง แรงมาก
เออเห็นแล้วปืนโคตรใหญ่เลยไอ้นั่นเมื่อกี้กูขึ้นไปอยู่ตรงนั้น
เออจัดการ
แล้วแม่งเอาระเบิดยัดกูไอ้เหี้ย
เรามองไม่เห็นมัน
Look sharp!
ป้อมปืนอยู่ไหนอ๋อเห็นแล้ว จาก E ใช่ไหมเพชรเห็นแล้ว
Artillery sighted!
วันนี้มันจะพาไป
อุ้ย เรือระเบิด
เอาพังเหรอ
เออพังละมันเราไปช่วยละ ได้เวลาช่วย
เอ้ยทนายไอ้เหี้ยจะเอากู
เฮ้ยคาคาชิไอ้สัตว์ กูยังไม่ท้าเลยมึงเอากูแล้วเหรอ อีดอก
กว่าแพ้อะ
เนี่ยจู่ๆไอ้เพชรเราได้จุดเยอะมากอุ้ยมันนั่งตรงนี้นี่มา
คุณไนท์
ไอ้เหี้ยป้อมปืนอยู่นี่เพชรโคตรใกล้เลยนี่หว่า
โยนระเบิดไป
มาแล้วครับ นี่1-1กันอยู่เนี่ย
ไม่
ไอ้เพชรมึงตายขอปา
ไปทำอะไรไก่กูไก่กู
ไม่ตายหรอก
ขอละกัน
โอเคป้อมปืนแตก โอ้ยเหี้ยทนาย เรื่องอะไรอยู่ข้างล่างเขา
เออกูซื้อซาสึเกะมาไม่ได้โชว์เลย
เงินกูมี1,900พันกูที่เดือดซื้อตัวอะไร
We are not gonna lose the objective.
อยากไล่เยี่ยมพานก็โซโล่นั่นแหละ
ล้านไปดิ
โซโลแม่งตัวกระจอกอะเหี้ย มีแต่พวกแบบไร้ฝีมืออะไรเงี้ย
ว้า
แบบใช้ตัวฝีมืออะโซโลแม่ง
โอ้ยไอ้เหี้ย
คิวหมู่เนี่ยกระสุนเกิน
โอ้ยเป็นจุดดิโคตรเยอะ
ไม่โดนแตก
Push forward and capture the final objective.
Final objective
Take the objective.
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ลุงมาห้องนะ
เฮ้ยเฮ้ยกำแพง
That's an enemy medic.
เอามึงซื้อคาคาชิมาเหรอ
เออซื้อมาเห็นมันน่าเล่นเลย
แต่ก่อนมันเล่นโคตรเยอะเลย
ไอ้ตู่ที่หายเท่าไหร่
ย่า
เปิดมาดูสภาพตัวเองเลยสัตว์
ไอ้ยอดมันโอ้ยอดนี่มันนั่งเรือเรา
โคตรมันไอ้เฟสเปลี่ยนด่านไหมเบื่อฟอนแล้วป่ะ
ไม่โดนไหม
โดนเหมือนกัน
ดวนติดไฮ
ปิดด้วยอันนี้แล้วกัน
อะไรนะ
ดูไฮไลท์
เชือดไก่ให้ลิงดูไอ้สัตว์
อ๋อ
ว่าไฮไลท์มึงอ่ะอ๋อไม่มีเรา
เอ้าเดี๋ยวมันไม่ให้ดูไฮไลท์อ่ะเนี่ยไม่ตัดเปลี่ยนด่านเฉย
อ๋อตอนนี้มี
คามุย
คุณโดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์เฮ้ยเราโดนเตะว่ะ
แต่เฟสมึงไม่เจอไฮไลท์ดูละ
โอเค
แล้วมึงโดนเตะก่อนปะ
เนี่ย you were kicked from a game to make room for a server
อืม
เพื่ออะไรวะอ๋อเพื่อเพิ่มห้อง
ตายไปไอ้เหี้ย
มันบอกว่ามันเตะเราเพื่อจะให้เซิร์ฟเวอร์แอดมินเข้าดูได้อ๋อแสดงว่าแอดมินออนไลน์ละก็เลยเลือกเตะ French อย่างนั้นเลยโอเค
เอาไปเลือกเตะมึงอะ
เราไปต้องเตะเป็น
ไม่เยอะ
เออมันเตะ
คนอื่นไม่เยอะอย่างเช่นแบบ
มีตั้ง
ยอด
64 คนนะเออ
ไม่ครับ
ไม่อะไรได้ไฮไลท์ละเมื่อกี้เอาปืนใหญ่ยิงเครื่องบินนะเครื่องบิน
อุ้ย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 ให้โอกาสหนีนะ
ไอ้เฟสมึงเข้าก่อนเดี๋ยวกูจอยไปแป๊บนึงกูขออ่านหน่อยแป๊บ
เย็นไม่หนีด้วยว่ะใจกล้าเนาะไอ้เหี้ยชอบอ่ะ